ผมขอแนะนำร้านเติมเกมสายประหยัด ซื้อง่ายรวดเร็ว ปลอดภัยและไม่จำกัด ผ่านเฟซผ่านไลน์พิมพ์ไปว่าทักครับ ตอบกลับทันทีพร้อมโปรโมชั่นที่คุณต้องจัด อืม Easycard ยังไงล่ะ ถ้าอยากเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ภาวนาให้ผมด้วยนะ ได้โปรด คือถ้าติดภายในคลิกเดียวมันก็แบบ มันก็โอเคอะ แต่ถ้ามันแบบมันเกินกว่านี้ มันก็มันเปลืองตังค์อะนึกออกไหมเออ เสียวว่ะ <coughs> กดเลยครับ โอ้โห แต่ละคน ถ้ากดติดง่ายๆเนี่ย ผมคงนอนฝันร้ายครับผม <laughs> คุณเบียร์ให้ผมติดเถอะ ได้โปรดนะ ได้โปรด ตื่นเต้นนะครับ ลุย มา ลงก่อน โอเคทุกคน ขอร้องนะ ช่วยติดเถอะสาธุนะครับ ขอให้สิ่งที่ทำมาดีๆทั้งหลายแหล่นะครับ ช่วยดลบันดาลให้ผมกดเงาหกติดด้วยนะครับผม สาธุ ไปครับ มา สูตรเดิมครับ เดินไปตรงๆครับ อย่างมั่นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเบี้ยว เดี๋ยวมันนึงขอเล็งก่อน อึ๊บ ไปครับ ตรงๆเลยครับ ตรงๆ อึ๊บ กด ไปพ่อแม่ ผู้ได้โปรดนะครับนะ ผมขอร้องนะครับ มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และไอเนี่ยมันแพง ผมไม่อยากจะบอกเลยว่ามันแพงมากนะ สองร้อยยี่สิบห้า อัน ล่อไปสองล้านเจ็ดนะครับ คลิกเดียว โอ้โห เอาเว้ย มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือผมอะไม่เคยกดเงาแตกเลยสักครั้งเดียวเว้ย เออ แล้วผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะพอนะ เยอะพอจริงๆ นั่นแหละ ผมว่าต้องติด ไป ไอ้เชี่ยติด ติดจริงทุกคน ติดจริงครับ เออ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณความดีที่ได้ทำมาทุกอย่าง ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ติดแล้วครับผม ติดแล้วครับ เงาหก มา ได้ ได้ดูแล้ว ดี พี เอส เงาหกนะ โอเค เอ้ย ที่เขาบอกว่า Monk เงาหกมันจะเก่งขึ้นนะ มันเก่งขึ้นยังไงวะ ไหนขอดูหน่อยสิ อืม อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ คายเวฟนะ เอ้ย แต่เราก็ใช้นี่หว่า ขอคิดก่อน สัมประสิทธิ์ damage คายเวฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่สร้าง damage ต่อเป้าหมายหนึ่งตัว ล้วนมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ จะได้ Spirit Sphere คืนหนึ่งลูก แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้มันขึ้นกับ defense เยอะนะ เออ ถ้า defense ยิ่งเยอะ เดี๋ยวนะ ทุกๆ Final Defense Effect หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก จริงอันนี้ก็ดีนะ เออ เฮ้ย อันนี้เราใช้เวลหนึ่ง เรามาใช้นี้ได้แล้วเว้ยนะ เพิ่ม effect bonus damage ให้กับ internal strength ของ power velocity ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออ สร้าง damage ต่อเป้าหมายที่ velocity โจมตีโดนมีโอกาสรับ Spirit Sphere คืน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุดสุด สุด อันนี้เพิ่ม ยี่สิบแปด ยังไงเราต้องใช้อันนี้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ อันนี้ คืออันนี้เราใช้ท่านี้อยู่แล้วนะ ไม่มีปัญหา แต่อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Tiger Cannon แน่นอน Tiger Cannon จะสร้าง damage แท้จริงเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเท่ากับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายนั้น เออ แต่ว่าบอส เอ็ม วี พี มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เออ และมีโอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถปล่อย Tiger Cannon ครั้งถัดไปโดยไม่ต้องไล่ โอ้โห โคตรดี เออ โคตรดีครับนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test damage ดูก่อนนะ เอาแบบยังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธเงา เอาแบบนี้ก่อน